สวัสดีครับ ผมธนพลนะครับผม วันนี้ก็วันพุธครับ น้ำท่วมออกไปไหนไม่ได้เลย ก็เลยทำแบบ ทำแบบผักชีโรยหน้าไปก่อนนะครับ ก็ รีไซเคิลไปนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงก็พยายามฟังที่ผมพูดแล้วกันครับ ก็บทที่ เจ็ด ครับ เรื่องวัฒนธรรม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทราบกันก่อนว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ วัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มนุษย์ ได้สร้างขึ้นนะครับ ทั้งเป็นรูปของนามธรรมและ รูปธรรมครับผม ก็เดี๋ยวเขียนกันแล้วกัน หมายถึง สิ่งที่มนุษย์ สร้างขึ้นนะครับ ก็อาจจะอ่านไม่ค่อยออกนะผมจะพยายามเขียนให้เร็วๆ ก็พยายามฟังเอาแล้วกันนะครับ มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปนามธรรม และรูปธรรมนะครับ แล้วก็หลังจากรู้เรื่องว่ามันหมายถึงอะไรอะไรยังไงแล้วเนี่ย ก็คือมาดูประเภทกันครับ ซึ่งประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือ วัฒนธรรมวัตถุครับ และวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ วัฒนธรรมวัตถุก็คือสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะครับผม ก็ได้แก่พวกวัดวาอารามอะไรเงี้ยครับ คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุนะครับ ก็คือ ความเชื่อหรืออุดมการณ์ต่างๆนะครับผม อุดมการณ์ต่างๆนะครับ ก็เนี่ยคือจะเป็นประเภทของวัฒนธรรมครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่าง แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีลักษณะ ลักษณะของวัฒนธรรม ลักษณะของวัฒนธรรมเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับผม ซึ่งแบ่งออกมาเนี่ยก็คือจะมีอยู่สี่อย่างครับ คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเป็นสิ่งจากการที่มนุษย์ได้เรียนรู้ หรือจะเป็นสิ่ง เป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็ อีกอย่างคือ มรดกสังคมครับ มนุษย์สร้างขึ้นสอง สามนะครับ สี่ครับอันนี้ครับอาจจะรวนๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารีบทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับบอกเกิดบอกสิ่งที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมขึ้นนะครับ ตัวแปรต่างๆ ก็จะมีหลักๆอยู่ ประมาณหกหรือเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็ตัวแปรต่างๆก็ดูสคริปต์นิดนึงนะครับ เกิดจากสภาพแวดล้อม เกิดจากค่านิยม อาชีพ แล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็วัฒนธรรมที่ จากจากต่างประเทศเข้ามาครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณหกอย่างเนี้ยครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อหาของบทที่เจ็ดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ